คุณณัฐพงษ์น้อมรับผลการเลือกตั้งซ่อมที่เชียงราย อันนี้จะโยงใยกับประเด็นที่คนมองว่า พรรคเพื่อไทย ตกต่ำถึงขีดสุด อาจจะหมดอนาคตไปแล้ว
อืม
พรรคที่ดูมีอนาคตมากก็คือพรรคน้ำเงินภูมิใจไทย กับพรรคประชาชน โพลในวันเลือกตั้งแต่เป็นการสำรวจทั่วประเทศโดยดุสิตโพลก็ยังบอก พรรคประชาชนนี่นำโด่งเลย อันดับสองก็จะเป็นยังไม่รู้จะเลือกใคร อันดับสามกลายเป็นภูมิใจไทย อันดับสี่พรรคเพื่อไทยเหลือแค่ 11% ปกติทุกโพลเวลาสำรวจทั่วประเทศเนี่ย มันจะเป็นพรรคส้มกับพรรคเพื่อไทยเบียดกัน
1-2
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วค่อยเป็นภูมิใจไทย
ค่ะ
แล้วห่างด้วยในอดีตอ่ะ
อืม
ภูมิใจไทยจริงๆห่างนะ
ค่ะ
หลายครั้งที่ต่ำกว่ารวมไทยสร้างชาตินะ
อืม
ปรากฏว่าดูสิตโพลล่าสุด ภูมิใจไทยถ้าคิดในแง่พรรคขึ้นอันดับสอง
ใช่ เพราะว่าอันดับ 1 คือพรรคประชาชนอันดับ 2 ยังไม่ได้ตัดสินใจ อันดับ 3 ถึงเป็นภูมิใจไทยค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าหนึ่งเพื่อหนึ่งประชาชน 23% แล้วก็มาเป็นภูมิใจไทยนี่ไง
นี่ไง ถ้าภูมิใจไทยก็คือ 14.20
เพื่อไทยตกไปอันดับ3เลย
11.61% ค่ะ
นี่ ถามว่าณวันนี้มีการเลือกตั้งณวันนั้นประชาชนเลือกพรรคไหน บังเอิญมันออกมาในวันที่มีการเลือกตั้งซ่อมเชียงรายแต่มันเป็นคนละภาพนะ เลือกตั้งซ่อมเชียงรายคือเขต7ที่มีอำเภอพานด้วยอ่ะเพราะกรณีของคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
อืม
ตัดสิทธิ์การเป็นสสถูกไหม อันเนี้ยแต่นี่เป็นการสำรวจภาพรวมประเทศถูกไหม ปรากฏว่าวันนั้น พรรคเพื่อไทย เป็นเจ้าของที่นั่งเดิมคุณพิเชษฐ์แต่ส่งคนใหม่ลง ชนะ ห่างมาก คะแนนเป็นทางการออกมาแล้ว 100% ห่างเกินกว่า 25,000 คะแนน
40,000 กว่ากับ 88,000
ใช่
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไปเทียบดูกับการเลือกตั้งทั่วไป66ในเขตเลือกตั้งนี้ พรรคเพื่อไทยได้เพิ่มขึ้นเยอะ พรรคประชาชนได้ลดลงจากที่ตัวเองเคยได้อีก
อืม
คือที่แล้วมาเนี่ยพรรคประชาชนก็มักจะบอกว่าแม้จะแพ้แต่เราเติบโต
ก็คือได้คะแนนมากกว่าเดิม แต่ว่าแพ้
แต่รอบนี้ได้น้อยกว่าเดิมอีก ขนาดไม่มีพรรคน้ำเงินที่เคยลงนะ คะแนนมันควรจะไปหาพรรคส้มเนี่ย
อืม
กลายเป็นว่า พรรคเพื่อไทย ล่าสุดเนี่ยเป็น 45,000 นะหมายถึงที่นับ 100% ก็ชนะกันประมาณ 25,000 คะแนน คือคะแนนของ พรรคประชาชนเนี่ย น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง ของพรรคเพื่อไทยที่ชนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณณัฐพงษ์น้อมรับใช่ไหม โดยระบุ นักข่าวก็ถามเลย ผลเลือกตั้งซ่อมเชียงรายเนี่ยพรรคส้มแพ้พรรคเพื่อไทยสวนทางกับผลโพล วิเคราะห์เรื่องนี้ยังไง คุณเท้งหัวหน้าพรรคบอกวิเคราะห์มาตลอดน้อมรับ ไม่อยากจะไปโทษว่าเป็นปัจจัยหนึ่งแต่แน่นอนมีความเชื่อมั่นว่าในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้า
จะส่งผลให้พรรคประชาชนเนี่ยเดิน
ที่ระบบการเลือกตั้งมันจะมีการอำนวยความสะดวกกับประชาชนมากขึ้นเพราะเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยคนจะไปใช้สิทธิ์มาก
ค่ะ
จะมีการเลือกตั้งก่อนล่วงหน้าเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งต่างประเทศ และประชาชนอันนี้ข้อที่หนึ่งอำนวยความสะดวกข้อที่สอง
มองเห็น ประชาชนจะมองเห็นว่าคะแนนเสียงของพวกเขาจะส่งผลถึงการจัดตั้งรัฐบาลค่ะว่าโฉมหน้ารัฐบาลครั้งหน้าจะเป็นอย่างไรแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากขึ้นเพื่อเลือกอนาคตของตัวเอง
ก็หมายถึงเลือกตั้งครั้งหน้าเลือกตั้งทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นการชี้ว่ารัฐบาลจะเป็นยังไงคนจะมาใช้สิทธิ์มากขึ้น เลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมายอมรับว่าการเลือกตั้งที่แคนดิเดตทั้งสองคนเป็นฝ่ายค้านทั้งคู่
แล้วหลายครั้งเนี่ยประชาชนอาจจะมีภารกิจประจำวันที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเลือกไปอาจจะอยู่ได้ก็แค่เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะการหรือไม่ได้เลือกฝั่งรัฐบาลแล้วมันจะไปสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ไหม
อันนี้คือวิเคราะห์ สุดท้ายยังเชื่อมั่นในคะแนนนิยมของพรรคว่าเลือกตั้งครั้งหน้า
จะส่งผลให้พรรคประชาชนเดินหน้าไปเป็นฝ่ายบริหารได้ค่ะ
หมายถึงเดินหน้าเป็นรัฐบาลนั่นเอง
ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับความไว้วางใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เนี่ย ยืนยันว่าตอนนี้พรรคประชาชนเตรียมพร้อมมาก มั่นใจเลือกตั้งครั้งหน้าประชาชนจะเลือกพรรคประชาชนเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ ตอนนี้เตรียมพร้อม พร้อมเปิดตัวโฉมหน้าครม.ชุดถัดไปแล้ว ถ้าได้รับความไว้วางใจเข้ามาบริหารประเทศนี่หมายถึงเตรียมรัฐมนตรีแล้วเหรอ รัฐมนตรีชนะเกินขึ้นเป็นรัฐบาลพรรคเดียวนี่ครม.ครบแล้วใช่ไหม36 คน นี่น่าสนใจ
บอกว่าพร้อมแล้วอะค่ะพร้อมที่จะเปิดตัวโฉมหน้าครม.ชุดถัดไป
จะเปิดเมื่อไหร่ โดยเปิดเมื่อไหร่เนี่ยยืนยันว่าแต่ละคน จะได้รับการยอมรับจากแต่ละวงการ และจะเป็น คณะรัฐมนตรีที่ดีที่สุด
ใน
การบริหารประเทศ
ประเทศ ค่ะ
ยังไม่เปิดเผยชื่อตอนนี้เพราะยังไม่เข้าสู่หมวดเลือกตั้งแต่ยืนยันว่าพร้อมแล้วครม.พรรคประชาชน แคนดิเดตนายก
ก็หนีไม่พ้นผมอ่ะคนหนึ่งส่วนคนอื่นๆเนี่ยยังไงมากกว่า1คนแน่นอนจะเป็นคนในพรรคหรือคนนอกพรรคก็ในคณะรัฐมนตรีมันมีทั้งคนในคนนอกตำแหน่งนายกเดี๋ยวคงจะต้องดูอีกครั้งหนึ่ง
แคนดิเดตนายกจำเป็นต้องเสนอชื่อนะครับ ในการเลือกตั้งนี่ถูกไหม เอาประเด็นต่อมาการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งก็คงจะหมายถึงไทม์ ที่เขาวิจารณ์ว่าคุณเน้งณัฐพงษ์เนี่ยเท้งเนี่ย วิชาการไป
ไม่มีความเป็นเซเลบ
ไม่มีความเป็นเซเลบเหมือนกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าก้าวไกล
กับคุณพิธา
คุณเท้งว่ายังไง
บอกแต่ละคนก็ต้องเป็นคนสะท้อนมาถึงตัวตนเองด้วยในส่วนตัวแล้วเนี่ยมีความตั้งใจจะอาสาเข้ามาแก้ปัญหาที่สำคัญของประเทศว่าจะทำอย่างไรเมื่อเราเข้าสู่อำนาจ
แล้วยังไงต่อ
บอกที่ผมจะสามารถให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชนได้ก็คือเจตจำนงและเป้าหมายของพรรคประชาชนในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้น
นี้เนี่ยทางพรรคประชาชนเตรียมพร้อมมากๆแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเปิดตัวโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดถัดไปถ้าเราได้รับความไว้วางใจเข้ามาบริหารประเทศนะครับยืนยันว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นคนที่ได้รับการยอมรับแน่นอนในแต่ละวงการ นะครับก็พร้อมที่จะเป็นคณะรัฐมนตรีที่ดีที่สุดในการบริหารประเทศนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งอย่างเต็มตัวเพราะนั้นเองก็อาจจะยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ออกมาณตอนนี้ครับ
ได้ครบหมดแล้ว
เกือบครบหมดแล้วครับ ครับ ก็คงหนีไม่พ้นผมนะตอนนี้นะครับส่วนท่านอื่นๆก็ยืนยันว่าส่งมากกว่า1คนแน่นอนครับ ถ้าคณะรัฐมนตรีทั้งหมดมีทั้งคนในและคนนอกครับ นายกขอเดี๋ยวค่อยให้ข่าวอีกทีแล้วกันนะครับ
ในไทม์ครับมีการวิเคราะห์กันว่า คุณธนาธรกับคุณพิธาเนี่ยเป็นเซเลบทางการเมืองให้เป็นเป้าโจมตีได้ง่ายแต่คุณเท้งเนี่ยมีขอบเขตทางวิชาการมากกว่า
ครับ
แต่อาจจะทำให้ไปถึง การเลือกตั้งอาจจะได้น้อยกว่าเนี่ยมองตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับก็เป็นสิ่งที่แต่ละคน ต้องเป็นคนสะท้อนนะครับมายังตัวผมด้วยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่ตัวผมมีความตั้งใจนะครับก็คือการอาสาเข้ามาแก้ไขปัญหาที่สำคัญให้กับประเทศทำอย่างไรที่เมื่อเราเข้าสู่อำนาจแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะลงโทษคนทำผิด นะครับแล้วก็ยุติในเรื่องของวัฒนธรรมที่ทำให้คนผิดลอยนวลนะครับผมยังยืนยันว่าผมเองแล้วก็พรรคประชาชนยังคงรักษาในหลักการและก็จุดยืนเดิมเพียงแต่ว่าวิธีการในการสื่อสารวิธีการในการทำความเข้าใจต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปนะเพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยเข้าใจพรรคประชาชนมากยิ่งขึ้น
ถ้าเท้งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเนี่ย อีก2 คน ผมเชื่อว่าส่งครบโควต้ารอบนี้ อย่างที่บอกไป นี่เดา ถ้าไม่มีประเด็นเรื่องศาลฎีการับเรื่องจากปปช.ถ้าเกิดปปช.วินิจฉัยให้ส่งศาลฎีกาเนี่ย ก็จะมีคุณสิริกัญญา
ค่ะ
คุณเท้งเองก็เป็นหนึ่งใน44นั่นน่ะ
คุณศรีกัญญาก็เป็น
และอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็น คุณวีรยุทธ์การชูฉัตร
คุณ วีรยุทธ์ ค่ะ
ซึ่งเป็นทีมเศรษฐกิจของพรรค อันนี้คาดการณ์นะ ท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง หรือจะต้องมีคนนอกอีก คนนอกเนี่ยถ้าจะมาเสนอเป็นนายกต้องอยู่ในบัญชีนะครับ ไม่ใช่เลือกตั้งแล้วลอยๆมาเนี่ยไม่ได้นะ ต้องอยู่ในบัญชี อันนี้คือการคาดการณ์ เพราะคุณเท้งกับคุณสิริกัญญาก็หัวหน้ากับรองหัวหน้าพรรคถูกไหม หรือจะมีคนอื่น มีอีกไหม ในพรรคอ่ะ ฮะ
อาจจะเป็นคนนอกก็ได้ค่ะถ้าฟังคุณเท้งก็ไม่ได้ตอบชัดว่าไม่เอาคนนอก
ไม่คนนอกก็ต้องมาอยู่ในบัญชี
ใช่ค่ะก็อาจจะมีท่านใดท่านหนึ่ง
นี่ และ พรรคเพื่อไทยย้อนกลับไปตอนต้น ไม่มีใครคิดออกเลยว่าแคนดิเดต3คนของเพื่อไทยจะเป็นใคร ปัจจุบันแคนดิเดตทั้ง3คน ใช้หมดแล้ว ถ้ากลับมาได้ถูกเสนอชื่อคนเดียวก็คือคุณชัยเกษมนิติสิริหมายถึงจะเสนอบัญชีในครั้งหน้า
ค่ะ
เพราะคุณแพทองธารกับคุณเศรษฐาเสนอไม่ได้แล้ว เนื่องจากมีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคาอยู่ เป็นนายกไม่ได้ ก็จะเหลือเฉพาะคุณชัยเกษมซึ่งใครก็คงรู้ ว่าคงไม่เสนอ มันก็ต้องมี3คนใหม่หมดเลยใช่ไหม แล้วจะเป็นใครล่ะทีนี้ ฮะ ท่านผู้ชมช่วยผมคิดหน่อย
คุณผู้ชมช่วยคิด
ช่วยผมคิด ในพรรคก็มีอยู่หลายท่านอยู่ คุณสุริยะไหม รองหัวหน้าพรรค
คุณภูมิธรรม
คุณพิชัย รัฐมนตรีคลัง
พิชัยชุนหวชิระเหรอคะ
อันนี้คิดขึ้นมาอย่างนั้นแหละ หรือจะมีใคร ถ้าจะมีชินวัตร หลายคนก็ไปคิดถึง แฟนสามีของคุณเอมไง
คุณพงษ์ณัฐพงษ์คุณากรวงศ์
อันนี้มีคนคิดถึงเฉยๆยังไม่มีการอะไรทั้งสิ้น
แต่จริงๆชื่อของคุณพงษ์มีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วรอบที่แล้วแล้วอะค่ะ ก็เคยมีกระแสมา อยู่แล้วตั้งแต่ตอนแคนดิเดตรอบที่แล้ว
ถ้าคิดจินตนาการกันต่อไป หรือจะเป็นคุณปิฎกสุขสวัสดิ์คุณปอ
หรือจะเป็นคุณโอ๊คพานทองแท้
ถ้าเป็น3ชื่อนี้เสนอขึ้นมานี่คงเป็นไม่ได้หรอก ถูกไหม แต่ถ้าเป็นณัฐพงษ์นี้นะ อย่างที่พี่บอกอะ
ณัฐพงษ์เจอณัฐพงษ์
จะมันมากเลย แคนดิเดตของพรรคแดงกับพรรคส้มณัฐพงษ์ชนณัฐพงษ์
ค่ะ
ณัฐพงษ์ชนณัฐพงษ์ ใช่ไหม อ้าวคิดไม่ออก บอกก็ไม่ถูก ส่วนประเด็นที่พูดกับชามเมื่อวานนี้ นักข่าวก็ไปถามคุณเท้ง ก็เป็นประเด็นที่ไทม์เขาถามอ่ะ แล้วคุณเท้งก็ตอบเด็ถูกไหม ประเด็นเกี่ยวกับความพยายามในการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายประมวลกฎหมายยามาตรา 112 ซึ่งคุณณัฐพงศ์ ก็ระบุ
ว่ามาตรา 112 ยังคงสร้างปัญหาในประเทศไทย ถ้าเราได้อำนาจเราจะแก้ไขกฎหมายนี้ให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็บอกแต่เพียงว่าไม่สามารถเสนอเป็นนโยบายในการหาเสียง ถูกไหม เพราะฉะนั้น ก็ยอมรับแนวทางนี้ แต่ ก็ยัง คิดว่ายังมีปัญหาที่ต้องมีการแก้ไข ฟังดูหลักการเป็นอย่างนั้น คุณณัฐพงษ์เมื่อวานนี้ก็บอกผมก็ยืนยันจุดยืนหลักการเดิมนั่นแหละไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ก็เหมือนกับที่เคยพูดก่อนหน้านี้เนี่ย
ทุกอย่างจะต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอยู่ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นผมก็คงยังยืนยันในคำเดิมว่าจริงๆเนี่ยหากมองไปในกฎหมายฉบับนี้นะครับบางส่วนก็ยังมีปัญหาแต่จะแก้อย่างไรสุดท้ายก็ต้องแก้ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีครับตัวอุบัติเหตุทางการเมืองถ้าหมายถึงกระบวนการนิติสงครามเนี่ยผมต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงว่าผมเองก็ไม่สามารถตอบได้เพราะมันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้จริงๆนะแต่ว่าถ้าถามโดยหลักการโดยจุดยืนเนี่ยผมก็เชื่อว่าสิ่งที่เราสะท้อนออกก็พบว่ากฎหมายฉบับนี้ยังมีปัญหาบางประการจริงๆนะครับส่วนความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดการรวมเสียงให้สามารถผลักดันได้ผ่านสภาหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ว่าเป็นจุดยืนร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าเป็นจุดยืนของแต่ละพรรคนะครับซึ่งผมเชื่อว่าการเมืองในอนาคตยังมีทางออกซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะมอบให้กับการเลือกตั้งครั้งหน้า ทำไมเราจะต้องเรียกร้องนะครับให้เดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วทำไมพรรคประชาชนเองเนี่ยถึงตัดสินใจในการโหวตเลือกคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32นะครับหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญนอกจากการยุบสภาภายในกรอบ4เดือนก็คือการเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเราต้องการวางบทบาทอำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระนะครับให้เป็นไปตามหลักสากลนะครับแล้วก็ยุติกระบวนการนิติสงคราม
อ้าว ไม่มีเสียงเรื่อง112เหรอ ฮะ มีนี่ นี่ไง
กรณีทำสัมภาษณ์เรื่อง
ปล่อยไปแล้วเหรอ
อยู่ตอนต้นเหรอคะอันนั้นเมื่อกี้เดี๋ยวนะ
ฮะ
หลักตามเดิมมาโดยตลอดนะครับนะทุกอย่างยึดหลักตามเดิมมาโดยตลอดนะครับนะทุกอย่างจะต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอยู่ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นผมก็คงยังยืนยันในคำเดิมว่าจริงๆเนี่ยหากมองไปในกฎหมายฉบับนี้นะครับบางส่วนก็ยังมีปัญหาแต่จะแก้อย่างไรสุดท้ายก็ต้องแก้ภายใต้กรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีครับตัวอุบัติเหตุทางการเมืองถ้าหมายถึงกระบวนการนิติสงครามเนี่ยผมต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงว่าผมเองก็ไม่สามารถตอบได้เพราะมันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้จริงๆนะแต่ว่าถ้าถามโดยหลักการโดยจุดยืนเนี่ยผมก็เชื่อว่าสิ่งที่เราสะท้อนออกก็พบว่ากฎหมายฉบับนี้ยังมีปัญหาบางประการจริงๆนะครับส่วนความเป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดการรวมเสียงให้สามารถผลักดันได้ผ่านสภาหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ว่าเป็นจุดยืนร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าเป็นจุดยืนของแต่ละพรรคนะครับซึ่งผมเชื่อว่าการเมืองในอนาคตยังมีทางออกซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะมอบให้
ท่านผู้ชม พอเห็นภาพรวมแล้วล่ะ